ก็มาอัปเดตผักหวานป่าที่ ปลูกจากกิ่งตอนนะทุกคนกิ่งตอนที่ไปชำในถุงดำแล้วจน ต้น ติดดีแล้วนะก็เอาลงมาปลูก เราใช้ชะอมเป็นพี่เลี้ยงนะ นี่ชะอมต้นเล็กๆเรานี่แหละ คือเราตัดยอดตลอดมันก็เลยต้นไม่โตถ้าจะตัดยอดทำสาวตลอดนะ แต่ว่าชะอมต้นนี้ปลูกไว้แบบ มันนานมากแล้วนะทุกคน 7-8 ปีแล้วแบบ ตอนแรกก็เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงของใบย่านางเห็นไหม มีเครือย่านางนี่ขึ้นข้างๆแต่วันนี้เราเอา ภาระมาฝากให้ชะอมเพิ่มก็คือ ต้นผักหวานป่านะต้นนี้เผอิญว่ามัน ถือว่าเป็นความโชคดีเขาเรียกอะไรล่ะมันแตกมาปุ๊บมันก็ เป็นกิ่งกระโดงเลยเห็นไหมเขาว่ากิ่งกระโดงเห็นไหมมันจะมีกิ่งก้าน แบบนี้นี่เห็นไหม นี่ออกมาปุ๊บก็มีกิ่งก้านเลย นะนี่ไอตัวนี้ก็มีก้านเลย ก็คือในบรรดาที่ปลูกไปเกือบ10ต้นวันนั้นก็จะ มีกระโดงอยู่ต้นเดียวนี่แหละ <laughs> ที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ แต่ก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาก็ขึ้นกระโดงเองนะพูดถึงว่า โอ้เนี่ยน่าสงสารมากโดน ไผ่ล้ม ไผ่โดนลมพัดแล้วก็ล้มมาทับ นี่กงลงไปที่จริงแล้วกิ่งพวกนี้เขาจะชันขึ้นนิดนึงนะ เขาโดนทับไปทุกคนไม่เป็นไรก็รอฟื้นตัว ยอดหักออก หัวใจจะวาย เรื่องยอดนี้ไปกินได้แล้วนะ <laughs> โอเคไม่นอกเรื่องเดี๋ยวมาดูต้นใหญ่กันดีกว่า อันนี้ก็คือเราตัด กิ่งตอนให้สั้น กิ่งตอนส่วนใหญ่ที่เราส่งไปมันก็จะยาวๆหน่อยเนาะ แต่เราตัดสินใจตัดให้มันสั้นลง ด้วยความคิดส่วนตัวคือคิดว่ามัน เหมือนอย่างอื่นอ่ะเหมือนไผ่เหมือนอะไรเวลาเราตัดให้มันสั้นลงแล้วมัน จะแตกเร็วอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยตัดให้มันสั้นลงแล้วก็เอามาชำ ลงบนถุง แล้วมันก็ขึ้นเหมือนกระโดงแหละเห็นปุ๊บมันก็เหมือนกระโดง แต่ที่มากไปกว่านั้นคือ นี่คืออายุ1สัปดาห์แล้วนะทุกคนที่ลงหลุมปลูกนะฮะ เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าเห็นไหม ของใคร ที่กำลังงามเอามาอวดกันหน่อยไม่เห็นมีใคร เอามาอวดเลย มีแต่มีอยู่มีบอกว่าแต่ยอดงามมากอะไรอย่างนี้ แต่ว่ายังไม่เห็นภาพเห็นอะไรกันเลยไม่เห็นพื้นที่ปลูกกันว่าเพื่อนๆใช้ต้นอะไรเป็น พี่เลี้ยงกันบ้างนะก็เอามาแชร์ใต้โพสต์นี้เพื่อให้คนที่กำลังสนใจอยู่ เขาได้มาติดตามผลงานของ เรานะทุกคนใครที่เอาไปปลูกแล้ว อย่าลืม แชร์ผลงานกันด้วย จะได้ปลื้มปริ่มว่า เราทุกคนปลูกได้เห็นไหม นี่ ก็ถ้าใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้แล้วก็จะถามว่าปลูกยังไงให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะทุกคนนะ อยู่ก่อนหน้าคลิปนี้ไม่กี่คลิปนะ เราลงวิธีการปลูกต้นกล้าผักหวานป่าวิธีมักง่ายของเราให้เพื่อนๆแฟนเพจได้ดูแล้ว วันนี้เราก็จะปลูกอีก ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกให้มันแค่ให้มันพอกินก็พอ แต่ว่าไม่ให้เยอะเกินนะทุกคน วันนี้จะไม่ปลูกเยอะเกิน ไม่เกินแบบอย่างมากก็500ต้นนะ จะให้มันแบบ เพราะว่าเราเป็นสวนผสมเนาะ มีพืชเป็นร้อยชนิด ก็คือปลูกไว้กินน่ะ ให้มันพอกินแล้วก็เหลือขาย นี่ งามๆ เห็นไหม ถือว่างามนะ โอเค ก็เอามาฝากเพื่อน อายุ 7วันหลังลงดินนะฮะ ใครงามกว่านี้เอามาเกทับกันหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย